สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เรามาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตร 2 ตัวบนตรงนะครับเป็น 2 สูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วที่เราลงไว้ของสูตรนี้นะครับหลัก 10นะครับหลัก 10 บนนะครับ สถิติก็ยังไม่ผิดนะครับเข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9งวดติดนะครับเป็นตัวเลข3ตัวนะครับหลัก10บน ของงวดที่แล้วที่เราลงไว้สูตรนี้นะครับ งวดที่แล้วลงเป็นคู่ชุดนะครับเป็นสูตรแรกนี้นะครับ6 5 9นะครับหลัก10ของงวดที่แล้ว ลงเป็นคู่ชุดกับสูตรนี้นะครับแต่ว่าหลักหน่วยผิดนะครับสูตรนี้วันนี้เราจะมาตามนะครับหลักหน่วยสูตรนี้นะครับที่เข้ามาซึ่งเป็นตัวเลข3หลักเหมือนกันนะครับจับคู่กันแล้วก็จะได้9คู่ชุดนะครับ หลัก10สูตรนี้นะครับที่เข้ามางวดที่แล้วงวดนี้มาตามดูมาจับคู่กับ สูตรนี้นะครับเป็นตัวเลข3ตัวเหมือนกันนะครับเราจะมาตามดูนะครับงวดนี้ ของงวดที่แล้ว5 6 5 9นะครับ6 5 9ผลรางวัลที่ออก ก็คือนะครับ597หลัก10ตัวที่เข้ามานะครับคือเลข9เดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อนะครับก่อนที่จะมาตามต่อนะครับเราก็มาดูคำเตือนก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้นะครับ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชมก็ต้องวิเคราะห์นะครับข้อมูลก่อนที่จะนำไปใช้นะครับรับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดนะครับการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูหลัก10ก่อนนะครับหลัก10สูตรนี้นะครับที่เราจะมาตามต่อ สูตรนี้ที่ลงมานะครับงวดแรกจากงวด17มกราคมนะครับที่ลงที่เห็นผลงานมาก็เข้ามา1 2 3 3งวดนะครับ3งวดติด งวดนี้งวดที่4นะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ ของงวดนี้ 5บวก5นะครับเป็น10 10บวก7เป็น17บวก0เป็น17นะครับได้เลข7ได้เลข7นะครับตัวแรก ได้เลข7แล้วให้ลบ1นะครับ7ลบ1เหลือ6แล้วก็ ตัวแรกลบ1นะครับ แล้วก็บวก4นะครับตัวที่2นะครับ ลบ1แล้วก็บวก4นะครับ6บวก4ได้10นะครับได้0วันที่1มีนานะครับเรามารอลุ้นนะครับว่า สูตรนี้นะครับหลัก10บนนะครับเป็นสูตรหลัก10บนจะเดินต่อหรือไม่นะครับ ตัวเลขแค่3ตัวนะครับ ที่เห็นผลงานมาก็3งวดติด งวดนี้เราจะมาลุ้นต่อนะครับขอให้เดินต่อนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับ ก็จะเป็น หลักร้อยบนบวกกัน2ครั้งนะครับหลักร้อยบนก็คือเลข5นะครับ และก็หลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างก็คือเลข7นะครับออก5 7ส่วนเลข0ก็คือ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2นะครับ ร้อยหน้าคอ2ก็คือ085นะครับหลักร้อยคือ เลข0ทีนี้เรามาดูหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย นี้เพิ่งลงงวดแรกนะครับของงวดที่ผ่านมานะครับ17 กุมภานะครับ ผลรางวัลที่ออก597หลักหน่วยนะครับสูตรนี้3ตัวเหมือนกันนะครับคำนวณไว้ลงไว้งวดที่แล้ว3 6 7ตัวที่เข้ามาคือเลข7นะครับหลักหน่วย สถิติของสูตรนะครับงวดแรกเริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก037นะครับ เลข7งวดที่2เลข1นะครับ7 6 1 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8งวดนะครับสถิติ8งวดของงวดที่ผ่านมางวดแรกที่ลงนะครับ ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ2ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1นะครับร้อยหน้าคอ1ร้อยหน้าคอ1ก็คือเลข6นะครับ และก็บวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2นะครับร้อยท้ายคอ2ก็คือเลข5นะครับ5 9 2หลักร้อยคือเลข5 2ตำแหน่งบวกกัน6บวก5เป็น11นะครับได้เลข1ตัวแรกบวก3นะครับ1บวก3ได้4แล้วก็บวก1นะครับ4บวก1ได้5ได้1 4 5นะครับหลักหน่วย1มีนาคม65นะครับเรามารอลุ้น ว่าสูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับ ถ้าเรามาจับคู่กันดูนะครับหลัก10หลักหน่วยนะครับหลัก10 7 6 0นะครับหลัก10 7 6 0หลักหน่วย1 4 5นะครับ1 4 5จับคู่กันก็จะได้9คู่ชุดนะครับ7 6 0หลักหน่วยนะครับ1 4 5ทั้งหมด9คู่ชุดนะครับในสูตรนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับคู่71 74 75 61 64 65 01 04 05นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่า จะมีคู่ไหนมาหรือไม่นะครับจะเดินต่อหรือเปล่านะครับทั้ง2สูตรนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ถ้าสูตรเดินต่อก็ตามนี้นะครับแต่ถ้ามันผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยนะครับอันนี้เป็น ชุดแรกนะครับที่ลงให้ดูนะครับจากสูตรเก่าที่เข้ามานะครับก็ยังเหลือสูตรที่เข้าตรงมานะครับหลัก เลขบนนะครับเลขบน ชุดที่เข้าตรงมาก็ยังเหลือนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตามดูนะครับก็คือสูตรนี้นะครับ คลิปนี้เราดูสูตรนี้นะครับสูตรที่1หลักหน่วยผิดเรามาจับคู่กับสูตรหลักหน่วยที่เข้ามานะครับส่วนที่เหลือนะครับหลัก10 2สูตรเทียบชน งวดที่แล้วชนกัน1 2 9นะครับเข้ามาที่เลข9หลัก10แล้วก็หลักหน่วยลงเป็นคู่ชุดให้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตามดูนะครับ ของ ก็คือชุดนี้นะครับที่เหลือนะครับชุดที่เหลือ เข้ามาที่คู่97นะครับ เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดก่อนหน้านี้เหมือนกันนะครับสูตรนี้08นะครับงวดก่อนหน้านี้แต่ตัวเน้นคือเราไปเน้นตามแต้มรวมนะครับผิด แต่สูตรเข้าตรงมานะครับหลัก10งวดนี้ชนกัน4ตัวนะครับหลักหน่วยนี้4ตัวสูตรเดียวนะครับ งวดที่แล้วชนกัน3ตัวนะครับ1 2 9งวดนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสูตรนี้แต่ว่า เรามาตามสูตรนี้ก่อนนะครับเป็นตัวเลข3ตัวทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับจับคู่กันแล้วก็ได้9คู่ชุดนะครับก็ไม่เยอะนะครับ แต้มรวมผิดนะครับเราก็ยังไม่มีสูตรตัดนะครับยังไม่มีตัวตัดนะครับก็ ลองพิจารณาไปก่อนเดี๋ยวใกล้ๆก็จะมาดู ตัวเด่นนะครับสูตร ไหนที่จะมาชนตัวไหนนะครับในหลัก10นะครับอย่างหลักหน่วยก็เช่นกันนะครับเราค่อยมาพิจารณาดูนะครับว่า ระหว่าง6 7 0นะครับ จะมีตัวไหนมาสูตรไหนมาเพิ่มมาชนนะครับแล้วก็มาคัดเอานะครับ ถึงตัวเด่นนะครับเพราะว่าแต้มรวมผิดมานะครับ2งวด ก็ทำให้เราเลือกผิดนะครับทั้งที่สูตรมันเข้านะครับตัวเลขที่เรา จับให้ก็เข้าแต่ว่าเราไปคัดไปเน้นตามแต้มรวมแต้มรวมก็ผิดนะครับก็ เดี๋ยวค่อยหาวิธีกันใหม่นะครับ ในชุดนี้ถ้าใครชอบคู่ไหนก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ในงวดวันที่นะครับ1นะครับวันที่1มีนา65นะครับ กับสูตรเก่าที่เข้ามาก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านครับสวัสดีครับ